สวัสดีครับ รายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจ วันนี้เรามากันที่จังหวัดลำพูน เพื่อพบกับอีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการใช้จักรยานจากอาจารย์จุลพร นันทพานิช อาจารย์สถาปนิก และผู้ที่เชื่อมั่นเรื่องการอยู่ร่วมกันระหว่างคน ธรรมชาติ และจักรยานครับ
อ๋อ ดีครับก้อง
สวัสดีครับ
สบายดีครับ
ดีครับอาจารย์ สวัสดีทีครับ รอนานไหมครับ
เพิ่งมาถึงเหมือนกันครับ
เราไปคุยกันที่บ้านอาจารย์ดีไหมครับ
ได้ได้ครับดีครับ
ไปไกลไหมครับ
ไม่ไม่ไกลครับไปทางนี้เลยครับแต่เดี๋ยวกล้องตามมาเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวลำไยกันกินได้แล้ว
ตัวเมืองมีขายหรือยังครับ
ยังไม่มีครับมันยังไม่สุกดีแต่ว่าบ้านผมกินได้แล้ว ใช้ได้นี่ไม่มีสารเคมี
อร่อยครับ
กินแก้เข่าเสื่อมได้ขี่จักรยานเยอะ
แล้วทุกวันนี้อาจารย์ปั่นจักรยานเยอะไหมครับ
เยอะเยอะมาก มีมีผมมีหลายคันอย่างคันนี้
ครับ
เอาไว้ส่งลูกไปโรงเรียน
ครับ
ก็เอานี่พาแล้วก็เป็นที่รองกัน
ครับ
แล้วก็นั่งก็ไปโรงเรียนแล้วก็ไปเก็บพวกขี้วัวขี้ควายตามทางอะไรเงี้ยมาใส่สวน
ครับ
นี่ก็ไปเก็บนุ่นมาใส่หมออะไรประมาณนี้อะไรที่มันอยู่ใน แถวๆเนี้ยฮะ ไปโรงเรียนไปโรงเรียนนะไปโรงเรียนนะ แล้วลูกเขารู้สึกว่านั่งจักรยานมันช้ามันไม่เร็วแบบมอเตอร์ไซค์แล้วก็เงียบๆได้เห็นรายละเอียดสองข้างทางมากกว่านั่งมอเตอร์ไซค์ไปเห็นนกเห็นลูกหมาลูกแมวอะไร มันก็เคลื่อนตัวช้าๆเองเราอยู่ชนบทมันก็
อืม ครับ
มีแต่สิ่งน่าดูทั้งนั้นนะฮะเขาจะได้มีจินตนาการนะ
ครับ
วิถีชีวิตแบบนี้จะทำให้คนมีจินตนาการ เป็นประสบการณ์เขาด้วยในอนาคตเขาจะได้ไม่ติดชีวิตเร็วๆไป
อืม
ให้เห็นอะไรในรายละเอียดบ้าง
อาจารย์ชอบคันนี้เพราะอะไรครับมันเป็นจักรยานอะไรอะครับ
เป็นจักรยานทหารของสวีเดนนะฮะมันติดปืนได้อะไรเงี้ยเห็นน้องผมว่ามีอุปกรณ์
ครับ อ๋อ อันนี้สูบใช่ไหมฮะ
สูบ
คือเมื่อก่อนทหารก็ใช้จักรยานในการเดินทัพ
ใช้ ลาดตระเวนตามชายแดนนะครับเห็นแล้วก็มันทนทานแล้วก็ขนของได้เยอะอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
มันมั่นคงแล้วก็รถคันนี้ครับมันเป็นเป้าสายตาเด็กๆเด็กๆก็จะมาเล่นกริ่งเล่นโน่นเล่นนี่พยายามจะแกะสูบอะไรเงี้ย เป็นสีสันของชีวิตเด็กนะครับ จากบางทีก็มาขอซ้อนบ้างก็เอาเด็กอื่นขี่คนละรอบอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ทำให้ เกิดในทัศนะของเด็กทุกๆคนด้วยกับจักรยานนะผมว่ามันซึมซับไปคือเราเคยตอนเล็กๆเราเห็นคนขี่จักรยานไปวัดไปเหมือนเด็กๆเนี่ย มันก็ซึมซับในโลกทัศน์เราอะ พอถึงเรา มันก็โผล่ออกมาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องดี
แล้วอย่างระหว่างทางตามไปส่งลูกนี่เห็นผู้ปกครองคนอื่นเขาให้ลูกซ้อนจักรยาน
ไม่ค่อยมี <laughs> สังคมไทยไม่ใครซ้อนจักรยานไปเป็นคนจนน่ะยังมีภาพนั้นๆอยู่ในจิตใจว่าจักรยานเป็นพาหนะของคนสิ้นท่าแต่ในสังคมชนบทสมัยก่อนใครมีจักรยานอย่างเช่นจักรยานสมัยก่อนเป็นลาเล่ใช่ไหมใครมีจักรยานอะไรก็ถือเป็นคนมีฐานะมันจำเป็นเนี่ยขายวัวขายควายมาซื้อจักรยานลาเล่เพราะว่ามันเป็นพาหนะที่ทำให้พื้นที่ชีวิตมันไกลขึ้นทำให้ เขาเพิ่มโอกาสในชีวิตอ่ะ
ครับ อ๋อนี่คลังรถของอาจารย์อู่รถใช่ไหมฮะ
อูรถอูรถ
อู่รถ
เนี่ยกำลังทำให้ลูกผมไปซื้อที่แม่สอดมารถเก่ากำลังซ่อมอยู่
ครับ
ทุกที่ผมไม่เคยซื้อรถใหม่เลย
ครับทำไมไม่ชอบรถใหม่ครับอาจารย์
หนึ่งคือมันแพงสองก็คือเราทำได้ <laughs> ผมซ่อมรถได้ก็เลย ซื้อมือสองมาทำอย่างเงี้ยฮะคือบางทีเราทำเองมันประณีตตามที่เรา ปรารถนาบางทีเขาใช้เครื่องมือเห็นแล้วใจไม่ดี
อย่างคันนี้เองก็ดูเหมือนอาจารย์ทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่คือผมไปซื้อใหม่คือเฉพาะเฟรมแต่ที่เหลือเป็นของเก่าก็มาประกอบใหม่อะฮะเจอนี่ก็ซื้อเนี่ยอยากจะใช้ก็ใส่เนี่ย
ครับ
<laughs> อันนั้นก็ให้มาก็อ้าวใส่ใส่ไปเนี่ยแล้วก็ปรับให้มันตรงตามสรีระนะฮะแต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงมันคนละรุ่นแต่มาอยู่กับผมแล้วมันละลายกันเป็นชิ้นเดียวแล้วมันดูดี กล้องนึกออกไหมฮะ
อ่า
คือจิตวิญญาณของเราไปละลายเข้าของพวกนั้นนะ
ทุกวันนี้อาจารย์จุลพรปั่นจักรยานจากลำพูนไปสอนหนังสือที่เชียงใหม่ ระยะทางประมาณสักเจ็ดสิบกิโลเมตรแล้วก็เวลาที่แกไปลงพื้นที่ดูงานในชุมชนเพื่อเก็บข้อมูลแม้กระทั่งการเดินทางไปต่างประเทศแกก็เลือกใช้จักรยานเป็นพาหนะแทนที่ใช้การเหมารถนะครับเหมือนอย่างคนอื่นๆจากการใช้จักรยานของแกเนี่ยมันเป็นการทำให้ เข้าถึงชาวบ้านได้มากที่สุด ทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าเป็นมิตรกับเราที่สุด ซึ่งนี่ก็เป็นอีกการใช้งานหนึ่งของจักรยานสำหรับอาจารย์
แค่ขี่จักรยานมาแวะที่นี่ที่นี่มันเป็นที่นั่งทำงานที่มันผ่อนคลายอ่ะผ่อนคลายด้วยบรรยากาศแบบเนี้ยร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> ร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์เนี่ยผมว่า วิถีชีวิตแบบเนี้ยมัน <laughs> ก็ผมมันมันสวยไปหมด <laughs> แล้วผม รู้สึกว่า สมรรถภาพในตลาดมันอบอุ่นมากก็เลยติดติด แบบนั้นนะฮะ
เมื่อตอนเช้าขี่ไปทำงานที่มช.นี่ไม่เหนื่อยแล้วครับ
ไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ตัวนะฮะ
ซึ่งอาจารย์รู้สึกว่าโหการปั่นเหงื่อโซมๆไปสอนมันดูไม่ดี
คำว่าดูดีดูไม่ดีมันเราต้องพิจารณาไงว่าทำให้ดูดีแต่ว่าก็ต้องนั่งรถที่ใช้พลังงานเยอะๆไป สังคมไทยกำลังติดอยู่แบบนั้นน่ะ ใส่เสื้อสูทผูกเนคไทแล้วดูดี แต่ว่าก็ต้องมีห้องแอร์ให้การสวมเสื้อสูทอยู่ตลอดเวลาบริโภคพลังงานมโหฬาร แต่เพียงแต่ว่าผมว่าคนคนบอกว่าดูดีโดยเหงื่อไม่ออกเนี่ยผมไม่เชื่อเลยผมว่าคนเหงื่อออกก็ดูดีกว่า เพราะว่ารู้สึกคนเหงื่อออกนี่คือเดินทางมาใช้พลังงานน้อยกว่า มีสำนึกสาธารณะมากกว่า ผมกลับคิดแบบนั้นก็เลย ไม่รู้สึกว่าดูไม่ดี
อย่างบ้านอาจารย์ที่เป็นบ้านสถาปนิกแบบ
อืม
พูดตรงๆว่าดูแล้วไม่ค่อยเหมือนสถาปนิกออกแบบสักเท่าไหร่อะฮะ
ใช่ใช่
มันดูดีไหมครับที่เนี่ย
ก็คือถ้าเราศึกษาปรัชญาสถาปัตย์ลึกๆแล้วเนี่ยสถาปัตย์เนี่ยมันจะออกมาจากรากวิธีคิดลึกๆของของเจ้าเรือนอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้สถาปนิกเราทำบ้านต้องสวยเพื่อให้คนอื่นชม แต่ในความสวยนั้นแลกมากับการอยู่แบบเก่งๆ การอยู่แบบไร้ชีวิตชีวา การอยู่แบบที่ขัดกับตัวเองอย่างรุนแรงอ่ะทุกวันนี้มันเป็นแบบนั้น <laughs> ผมไม่ได้คิดแบบนั้น ผมคิดว่าผมอยู่แบบนี้แล้วผมมีความสุข
ซึ่งอาจารย์จะมองว่าเหมือนจักรยานสวยก็เหมือนบ้านสวยๆเนียบๆน่ะซึ่ง
เหมือนว่าจะเสร็จแล้วเนี่ย
ใช้จริงแล้วมันไม่ค่อย work หรอก
ว่าอาจจะไม่บางจุด แต่ผมก็ไม่ได้ว่ามีกรอบบังคับว่าต้องอย่างนั้น แต่ว่ามันอยู่ในรากลึกของวิธีคิดที่เราถูกปลูกฝังมาจากพ่อพ่อแม่ คือทันที่มีชีวิตอยู่ในสมัยก่อนแล้วเห็นว่าเออสิ่งนี้เป็นสิ่งดี
อาจารย์จุลพร นันทพานิชเป็นคนที่เชื่อเรื่องการอยู่ร่วมกันระหว่างธรรมชาตินะฮะแล้วก็สนใจเรื่องของหน้าที่เรื่องของคุณค่าของสิ่งต่างๆมากกว่าสนใจเรื่องความงามภายนอกนั่นทำให้ตึกที่แกออกแบบเองบ้านที่แกอยู่ชีวิตที่แกเป็นภาชนะที่แกใช้ล้วนเน้นการใช้งานเป็นหลักแกก็เลยหันมาสนใจเรื่องการใช้จักรยาน
อย่างนั้นเป็นพาหนะที่มันเชื่อมโยงเรากับโลกได้อย่างเหมาะสมอะ คือหนึ่งมันใช้พลังงานของเรา เรามีพลังงานแค่ไหน มันก็เอื้อให้สะดวกเท่าเท่านั้น มันไม่เหมือนเครื่องยนต์ เครื่องยนต์คุณไม่ต้องมีพลังคุณก็ ไปได้ แต่จักรยานมันเหมือนเรากับสิ่งประดิษฐ์มาผสานกันแล้วเกิดสมรรถนะสูงสุด คือทุกวันนี้เราใช้สมรรถนะทางร่างกายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองมนุษย์ทุกวันเนี่ยสังคมไทยทุกวันนี้คนมันมีแต่ข้อจำกัดไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เหงื่อออกก็ไม่ได้ ไอ้นั่นก็ดูไม่ดีฝรั่งบอกว่าใส่สูทดูดีก็เชื่อศิโรราบเลยอ่ะคือผมเคยไปรับรางวัลอนุรักษ์จากคนให้รางวัลที่เป็นคนมีชื่อเสียงระดับประเทศแล้วท่านก็ผูกไทใส่สูทนั่งรถเก๋งมาแล้วผมต้องไปฟังท่านพูดเรื่องโลกร้อนอ่ะ ท่านบอกให้ผมช่วยกันรณรงค์ลดโลกร้อนอยู่กล้องคิดดูผมจะรู้สึกยังไง
แต่ว่าตัวท่าน
ตัวท่าน
<laughs> ไม่ไปด้วย
ไม่ไปถ้าจะมาให้ต้องไปรับกับคนแบบนี้ผมไม่ไปแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> อาจารย์ครับไอ้นี่มันตัวอะไรฮะที่บินอยู่เนี่ยฮะ
เอาผึ้งผึ้งมันเผลอว่าทำรังในตู้แล้วพอดีลูกผมเขาไม่ให้ไล่ก็เลยต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย
ผมเห็นบ้านอาจารย์ยังมีแมงมุมข้างนอกเนี่ยกับมีงู
มีอะไรเงี้ยงูก็มี
มันอยู่ร่วมกันได้เหรอครับ
ได้ได้ได้ผมก็ไม่มีความคิดต้องไปจัดการ
ครับ
แล้วเราอยู่คนเดียวผมไม่ได้คิดแบบนั้น เราอยู่ด้วยกันได้ก็ฝึกฝนเอา
จักรยานอาจจะเหมือนผึ้งก็ได้นะครับ
อืม
ในเมืองพอจะบอกโอ้โหมันน่ารำคาญไปอยู่เลือถนนของรถเขา
อ่า
จักรยานก็เป็นส่วนหนึ่งของเมืองเหมือนกับผึ้งที่มันอยู่ในเมืองอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ อยู่ด้วยกันได้คือทุกวันนี้คนขี่รถยนต์เขาจะรำคาญคนเดินรำคาญคนจ็อกกิ้งรำคาญคนจักรยานที่อยู่บน
อืม
ผิวจราจรนั้นอะไรเงี้ยคือทัศนะคนจะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆผมว่าเชื่อว่าอยู่ด้วยกันได้เรา มีการจัดการทางวิศวกรรมจราจรนิดเดียวก็อยู่ด้วยกันได้เช่น ควบคุมความเร็วรถยนต์ให้ได้หกสิบกิโลเมตร
อืม
ต่อชั่วโมงก็อยู่ด้วยกันได้แล้ว
อาจารย์เองก็ทำให้เด็กลูกศิษย์จำนวนมากนะฮะที่หันมาใช้จักรยาน
อืม ใช่
ถึงขั้นทำเฟรมจักรยานก็มีนะฮะ
ใช่ใช่
อาจารย์ไปสร้างแรงบันดาลใจให้เขายังไงอะครับ
ก็แค่ขี่ให้เห็นนะผมเชื่อว่าเด็กเขาเห็นเขาดูผมอยู่นะเขาก็เกิด คำตอบอะไรบางอย่างโดยมีเราเป็น ตัวเริ่มความคิด ผมจำได้ตอนผมอยู่มัธยมผมรอรถเมล์อยู่ที่กรุงเทพฝั่งธนเนี่ย
ครับ
ผมเห็นพี่คนหนึ่งขี่จักรยานไปทำงานที่ไฟฟ้าแค่ผมเห็นแกผมไม่เคยคุยกับแกแต่ผมรู้ว่า ผมได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากแก
อาจารย์ก็จะปั่นจักรยานมาสอนทุกวันฮะ
ครับ
ทำให้พอเห็นอาจารย์ทำได้ก็คิดว่าเอ้ยเราน่าจะลองดูบ้างอะไรแบบนี้ครับ
การที่ที่แกมาอย่างนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันแกจะโยงเรื่องการเนี่ยครับปั่นจักรยานกับเรื่องการสอนแนวทางการออกแบบอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้ผูกเรื่องนี้เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ที่อาจารย์สอนก็คือเราไม่ต้องจำเป็นที่ต้องพึ่งพิงอะไรต่างๆมากมายครับแค่แค่นี้เราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราได้เราก็มาเรียนหนังสือโดยโดยจักรยานได้
ถ้าเกิดเราขับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เราก็ได้แต่ตรงไปข้างหน้ามีจุดมุ่งหมายแต่ถ้าเกิดเราขับจักรยานเราก็จะได้มองซ้ายมองขวาไปด้วยครับ
แล้วเด็กมีเล่าให้ฟังไหมครับว่าเขาคุยเรื่องอาจารย์ลับหลังว่ายังไงบ้างอาจารย์จุลพรไหนยังไงบ้างฮะ
ก็มีก็เออเนี่ยสุดโต่งเออแปลกๆแต่อย่างน้อยในในยะที่เขาว่าเราสุดโต่งเนี่ยว่ามันละคนความคิดแง่บวกอยู่อะไรเงี้ยเพราะผมไม่เคยไปบอกเอ้ยนายต้องขี่จักรยานนายต้องผมก็
อืม
ทำผมขี่จักรยานก็ไม่ได้ลดโลกร้อนอะไรผมอยากขี่ แล้วผมขี่แล้วสนุกผม
<laughs> อ่า
ผมก็มีวิธีคิดว่าผมได้เจอเจ๊นั่นป้านี่นะตามทางเหมือนการเดินทางแล้วมันมีความหมายเขาเรียกขับรถยนต์กับเออจากนี่ถึงอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย
แต่มีต้นไม้เยอะมากนะครับอาจารย์
ใช่ใช่อันนี้เป็นเป็นป่า
ใช่
เบญจพรรณเนี่ยเป็นเส้นทางเลียบแม่น้ำทาฮะ
คือมันลบภาพเก่าๆที่เข้าใจมาตลอดเนี่ยครับ
ฮะ
พอขึ้นมาปีสามเจออาจารย์จุนเหงื่อท่วมตัวผมเฮ้ยอาจารย์ไม่ได้ใส่สูทผูกไทมาสอนเนี่ยครับซึ่งอาจารย์ก็
ครับ
ตัดเรื่องแบบเหงื่อตัวต้องหอมต้องอะไรนะครับเวลาบรรยากาศการเรียนมันทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นครับ
อืมดูใกล้ชิดกันมากขึ้น
ครับ
ยังมีลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะครับที่ได้แรงบันดาลใจในการใช้จักรยานจากอาจารย์จุลพรแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่แค่เริ่มขี่จักรยานหรือว่าตั้งกลุ่มจักรยานเขาถึงขั้นทำเฟรมจักรยานใช้เองทีเดียวครับ สวัสดีครับโอ๊ต
สวัสดีครับพี่ก้อง
เฟรมไม้ไผ่ในตำนาน
คือตัวเฟรมเฟรมไม้ไผ่ที่ที่ทำขึ้นมาใหม่ส่วนอะไรต่างๆนี่ก็หาทั่วไปตามท้องตลาดมาใส่ได้เลยครับอย่างไม้จริงเนี่ย
ครับผม มาประกอบ อืม
มันความสามารถในการรับแรงไม่เท่าไม้ไผ่
ก็คือใช้ความรู้ทางด้านสถาปัตย์ที่เรามีอ่ะลองดีไซน์มันขึ้นมา
ใช่ครับ
ในฐานะที่เป็นศิษย์รักของอาจารย์จุลพรนะฮะ
ครับ
โอ๊ตได้อะไรจากอาจารย์มาบ้างในแง่ของจักรยาน
แกคือคนที่ปั่นจักรยานจริงๆแล้วก็ใช้จริงๆไม่ได้มาบอกว่าเอ้ยรักรักโลกสิแล้วก็
อืม
ขับรถยนต์กลับบ้านแกเป็นคนยังไงก็ทำอย่างนั้นพูดอะไรก็ทำอย่างนั้นคือแกมีรถมีบ้านมีครอบครัวอะไรอยู่แต่แกยังมาปั่นจักรยานคือมันบ่งบอกว่าเอ้ยเราไม่ต้องหาอะไรมาเยอะแยะแค่มีจักรยานก็ไปไหนมาไหนได้แล้ว
เมื่อสักครู่ผมคุยกับลูกศิษย์อาจารย์นะครับเขาบอกว่าที่เขาปั่นจักรยานในเหตุผลหนึ่งคือเห็นอาจารย์ปั่น
อะฮะ ใช่
คือเห็นคนที่รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจรู้สึกว่าเฮ้ยมันปั่นได้
ใช่ ปั่น ได้ ผมคิดว่าผู้ใหญ่อะสอนโดยไม่ต้องเอ่ยปาก สอนด้วยการทำ ไม่ต้องไปพูดคุยให้อธิการบดีก็มาปั่น เหมือนคณบดีรัฐศาสตร์จุฬาเขายังขี่ไปได้
ครับ ถ้าอธิการปั่นคณบดีปั่นอาจารย์ปั่นแต่ก็คงจะอยากปั่น
คณบดีปั่น ใช่ ครับ เด็กก็จะรู้สึกว่า เออ เขาก็ทำตาม โดย โดยธรรมชาติเด็กเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เรื่องที่ดี เพียงแต่ว่าเราทำให้เขาทำตามแล้วหรือยัง
อืม
เรายังยึดอยู่กับมายาคติว่าเราขี่ไม่ได้มีอายุ
ครับ
หรืออะไรก็เราสุดท้ายก็เลย ไม่ ไม่ได้ทำอะไร
อาจารย์เป็นสถาปนิกอาจารย์ว่าตัวเมืองเชียงใหม่ตัวผังเมืองเองมันเหมาะกับการขี่จักรยานไหมครับ
ถ้าเขตเมืองเก่าผมว่ามันเหมาะนะ ในเมืองเก่ามันถนนมันเป็นพัฒนาจากทางเกวียนโบราณน่ะ มันก็เลยไม่ให้ ไม่ให้เป็นถนนเส้นตรง มันยึกยึกยักยัก ไม่พาหนะเนี่ยมันก็ต้องวิ่งเร็วไม่ได้ จักรยานก็เลยไปขี่ร่วมกันได้กับ พาหนะอื่น
อืม
เพียงแต่ว่าหน่วยงานรัฐถ้าเห็น เห็นคนขยับแบบนี้ก็น่าจะมา จัดเตรียมให้เกิดความปลอดภัย เมืองที่ดีก็คือเมืองที่มีการ ใช้พลังงานถ่านหินน้อยคือคนอย่างผมขี่จักรยานหนึ่งคันก็ได้ว่ารถยนต์หายจากถนนหนึ่งคัน ถ้าหนึ่งรถหนึ่งคันกลายเป็นจักรยานหนึ่งคัน <laughs> ถนนก็โล่ง คิด
อืม
ทางสมการคณิตศาสตร์ง่ายๆ
ท่านมองในแง่สถาปนิกนะครับ บอกว่าคนคนเปลี่ยนเมืองเมืองก็เปลี่ยนคน
ครับ
แล้วจักรยานฮะอาจารย์ จักรยานมันจักรยานกับคนมันสัมพันธ์มันเปลี่ยนอะไรกันและกันบ้างครับ
ว่าจักรยานก็เปลี่ยนโลกทัศน์คนฮะใครขี่จักรยานปุ๊บก็จะมีชีวิตที่ช้าลงที่จะเห็นโลกแวดล้อมเราอะ เหมือนใครเคยขี่จักรยานทางไกลๆนะ
ครับ
ก็บอกร้อยทั้งร้อยเดี๋ยวทัศนคติจะเปลี่ยนไปหมดเลยจะเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยจะมองโลกในอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องความเข้าใจผู้อื่นเนี่ย มันเหมือนเราธุดงค์ลงไป
อืม
ในสภาพแวดล้อมอีกอันหนึ่ง
ความรักในธรรมชาติและจักรยานของผู้ชายคนหนึ่งถูกส่งต่อไปยังผู้คนรอบตัวทำให้มีคนอีกมากมายหันมารักจักรยานและธรรมชาติเช่นเดียวกับเขา และนี่คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการใช้จักรยานจากอาจารย์จุลพร นันทพานิช กลับมาพบกับรายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ